ไม่ซุงค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ นุชนำมาจาก Facebook ของ ลาเซียวมีเดียนั่นเองนะคะ ก็คือจะเป็นบรรยากาศเมืองล่าเสี้ยวสำหรับวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือน เจ็ด สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ปกติแถวนี้คนจะเยอะมาก คนจะเยอะมากเลยนะคะ ก็จะเป็นที่ที่หนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไปเที่ยวที่นู่นที่นี่นะคะ ก็คือแถวนี้จะมีร้านอาหารนะคะ โรงแรมแล้วก็ที่ขายข้าวของเครื่องใช้ก็คือรวมตัวกันอยู่แถวๆนี้นะคะ แถวนี้ก็ถ้าออกไปอีกทางนึงนะคะ ก็จะไปเจอกับ ปั้นฉันก็คือจะเป็นสวนสนุกของเมืองล่าเสี้ยวนั่นเองนะคะ ที่ถ่ายคลิปมานี้นะคะ ก็คือเพิ่งจะเห็นมอเตอร์ไซค์สวนทางกันแค่คันเดียวนั่นเองนะคะ ก็ไม่ค่อยมีผู้คนวิ่งพุ่งผ่านเท่าไหร่นะคะ ตั้งแต่ เป็นสงครามมานะคะ ทุกคนก็จะหนีออกจากเมืองล่าเสี้ยวกันมากเลยนะคะ ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะคะ หรือว่าอาจจะเยอะกว่านั้นด้วยซ้ำไปนะคะ นี่ก็จะเป็นคลิปที่ถ่ายวันนี้ตอนเช้านุช นำเอามาให้กับเพื่อนๆพี่ๆได้ดูได้ชมกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนุชมาตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ